เอากันเลยครับก็สวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะวันนี้พบกับ Eak Non Len กันอีกแล้ว นะครับผมนะครับวันนี้เราจะมาพบกับเรื่องของ Tensei Slime เอาอีกแล้วผม กับตัวละครสุดท้าย นะครับที่ น่าจะบอกแล้วละอันนี้ผมยืนยันแล้วว่าไม่น่าจะสุ่ม ดิบูรุ support เพราะว่าดูทรงเพชรมันก็คงจะไม่เหลือแล้วก็เพชรเนี่ย มันน่าจะให้ถึง 9,000 เพชรด้วยในการสุ่มของริมูรุมาเพราะฉะนั้นผมสุดท้ายกับ Tales of Collab Series นะครับผม เป็นตัวนี้ครับผม
容赦はしない。消えない傷を刻んで果てろ。リーサルペイン。
บอกเลยว่ามือซ้ายฉันร่ำร้อง
なんて力なの。
บอกเลยผมว่า เป็นของ Lord of Calamity ฮิราตะ ซากากุจินั่นเองนะครับผม โอเคครับผม ตามมันนะครับแต่ว่า เรามีตั๋วฟรี4นะครับผมเพราะว่าที่จริงมันมีถึง10แหละแต่ว่า quest แต่ละ quest แม่งยากชิบหายท่านผู้ชมครับยากจนแบบผมไม่สามารถที่จะ ได้ไม่ใช่ผมไม่ใช่ประวานไม่ใช่เสียขนาดนั้นนะครับผม เราจะมาสุ่มแบบนี้ก่อนแล้วกัน4ตัวฟรีถ้า4ตัวฟรีจบก็หมดเลยนะฮะมาไม่ใช่ว่ามาครั้งแรกนะ คงไม่ได้มาตอนแรกหรอก นะครับมาครั้งแรกก็บ้าแล้ว ใส่ตั๋วฟรีไปก่อนนะใส่ตั๋วฟรีไปก่อนนะครับ นะ ใส่ตั๋วฟรีไปก่อน ไม่มีไม่มาหรอก เนี่ยยีวานาเนมาพร้อมตอนเช้าตอนเช้าเช้าตอนเช้าเช้า ไม่มาครับผม ก็ตามนั้นน่ะตั๋วฟรีมันอะไรมากมายมันไม่ได้อะไรมากมายนะผมโอเค
容赦はしない。
นะครับ มาต่อกันเลยนะฮะ เรามาต่อกัน300เข้านอนๆนะครับผม
告、
ก็มีลุ้นอยู่อ่ะ
高密度のエネルギーを検出しました。
ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า
急がないとやばそうだ。
ข้ามไปเลย
な
ดูนี่ผมถ้าเป็นสีลุ้งก็มีโอกาสได้อยู่นะครับผม
おいおい、これって
มาอ้าวอีกแล้ว
やばいんじゃないか。
อะไรมาทำให้ลุ้นอะไรกันนักหนาวะเนี่ยฮะ ไม่อยู่ไม่อยู่รอดไปรอดไป รอดไป อย่าบอกนะว่า300เพชรจบเลยอ่ะ ถามจริง ถามจริง คือ ผมว่ามัน ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายครับผมนะก็ถ้ามาก็โอเค นะครับ นะโอ้นี่จะให้ลุ้นตัวสุดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหให้ลุ้นถึงตัวสุดท้ายจริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับ อ่ะมา
道を開けろ豚ども。
ไม่นานน่าจะเป็นเบนิมารุ
灰すら残さず消えたくなければな。
เสียงนี้นั่นไง โอเคโอเค ก็ได้เบนิมารุมา เร็วเต็มแล้วล่ะ เร็วเต็มแล้วล่ะครับผมนะ
平和だね。
อ่ะสีตอนเช้าก็ นั่นไงก็คงจะไม่มาหรอก ก็
平和だね。
ฮีวาดาเนะตอนเช้า นะครับผมมันก็ ทยอย
遊んでやるのだ。
เอาอีกแล้ว การันตีครับผมแต่มันตรงหรือเปล่ามาดูกันแล้วแม่ง
測定不能のエネルギーを検出しました。
ไม่เคยจะได้ลุ้นแบบอันนั้นเลยอ่ะลุ้นตอนก่อนจะมายกเว้นตัวชีออนที่เป็น
なんだって？
ตัวสีชมพูอ่ะ
な
นะ ส่วนใหญ่ผมจะการันตีหมด
おいおい、これって
แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแหละปัญหา
やばいんじゃないか。
อย่าใบจะไหนกะเฮ้ยอย่าบอกนะเฮ้ย
まったく。
มาจะคือ
ではミリム、我と少し遊ぼうぞ。
เวลโดโร กูว่าแล้ว แม่งเอ้ย ที่ผมชอบตอนที่สุ่มก็คือแบบ ทายคนภาคแหละทายเสียงภาคเลยว่าคือใครวะ ผมดูอ่ะ ผมดูประโยคเมื่อกี้ประโยคบอกว่าแบบมิลิมมาเล่นด้วยกันเถอะถ้าเล่นด้วยกันก็น่าจะมีคนเดียวแหละเบโดล่า แล้วก็เบนิมารุเนี่ยจำได้แม่นเลยถ้ามีคำว่าพริกหรือหมูเนี่ย แบบไอพวกแบบไอหมูขยะไอหมูสวายเนี่ยจะประมาณนี้แหละเบนิมารุอะนะ ก็คงไม่น่าจะมา กลางๆหน่อยก็ได้ ให้แบบมีพอเก็บเพชรเก็บเพชรบ้าง นะ นอกจากอเวอร์ลอดนี่แบบ อเวอร์ลอดที่จริงอยากได้อัลเบโดนะแต่แบบ แต่อัลเบโดชิซุว่า
平和だね。
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
高密度のエネルギーを検出しました。
ตาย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  อย่างจี้
急がないとやばそうだ。このオーラは。
มา
なおいおい、これって。
อย่าไปกันไหนกะไม่มีครับโอเคไปอ่ะ skip ไป อ่ะ skip ไป skip ไป skip ไป ไม่มาจริงด้วยเว้ยเฮ้ยเอาจริงดิมันจะไม่มาไม่มาโอ้ย
平和だね。
โอ้โหได้ทองได้เอาไป up level ตัวแบบเก่าๆสบายเลยเนี่ย
平和だね。
高密密度のエネルギーを検出しました。
ถ้าผมได้แบบพวกไอเยอะๆนะผมคงแบบเอาไปอัพเร็วให้แบบเต็ม120อ่ะ
急がないとヤバそうだ。
แล้วถ้าเต็มก็คือผมจะไปแลกตั๋วแลกไอ
ほらな
เรียกว่าวัตถุดิบอะไรต่างๆหมดเลย
おいおい、これって
จะได้แบบไม่ต้องมีปัญหา
やばいんじゃないか。
ฮะ เอาจริงดิ เอาจริงๆ เอาจริงหรือเปล่า ผมไม่ ไอ้นั่นเท่าไหร่ก็ผมไม่คาดหวังไอ้อีกแล้วเอาปีอีกแล้วไม่คาดหวังอีกแล้ว ไม่คาดหวังก็คือไม่ผิดหวังอ่ะใช่เปล่า มันจะไม่มาเลยเหรอ เฮ้ย
息災だったか。よくぞ俺の呼びかけに応えてくれた。
ไม่ใช่
礼を言うぞ。
ใครวะคีคิมสัน โอเคได้กีใครชอบกียกมือสิ <laughs> Yes โอ้ยกว่าจะมา <laughs> นี่แหละจบแล้วครับจบข่าวแล้ว มาฉากนี้คือจบแล้ว มันจบแล้วครับ
やめろ。そんな趣味はないと言っているだろう。
อ่าฮะฮะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจหมด พี่เลออน มาต่อ ไงก็ต้องมา แขนซ้ายของฉันน้ำร้อง
すごい自信ね。それなら私としては異論ないわよ。容赦はしない。消えない傷を刻んで果てろ。リーサルペイン。なんて力なの。
นี่แหละแขนซ้ายของฉันมันล่ำร้องยังไงล่ะ ล่ำร้องบอกว่าให้กูเหลือเพชรหน่อยเถอะ จะไปกันหมดแล้ว
容赦はしない。
แต่11
消えない傷を
ได้เหรอ
刻んで果てろ。
84ได้แค่เฮ้ย 2อันนี้หรือว่าเอาอย่างละอันดีกว่าอย่างละอันอย่างละอันเอาอย่างละอันอย่างละอัน
リーサルペイン。
หายากด้วยแบบไอเนี้ย
なんて力なの。
โอเค60เลยโอ้ตายตายอ๋อมันเพิ่มขึ้นโอ้ตายแล้ว ตายแล้วมันเพิ่มขึ้นเลยเหรอมันเพิ่มขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอตายแล้วครับผม อ่ะมาดูกันครับผมว่า มาดูรีวิวของ เจ๊เบียว <laughs> ฮินาตะกัน นะ จากคนแบบ เรียกว่าแบบเป็นแมน เบียวซะแล้ว
能力を開示します。
นะครับตรงนี้คือไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ครับจะได้ฟรีนะครับผมก็คือถ้าสุ่มแบบเฟรแมนเนี่ยคือจะได้ฟรีทุกคนเอามาเอาฟรีอ่ะเราได้เร็ว100พอดี คือง่ายคือแบบถ้าได้มาคือเร็ว100แน่นอนนะแต่แบบได้ใช้ฟรีเลย
対象個体が覚醒進化します。
ครับใช้ ไปเถอะ
上々ね。この調子。
นะฮะ ใช้ไปใช้ไปใช้ไปใช้โอเคโอเคนะครับอ่ะมาเอฟเลเวล100เลย อ่ะมาเร็ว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 
想定通りね。
โอเคผมเรามาดูกันก่อน skill ผม skill กันเป็น Little Play นะครับผมก็คือโจมตีเดี่ยวนะครับผมใส่เป็น Magic ธาตุมืดนะครับ 250% นะ Normal Attack แล้วก็เพิ่มAttack ธาตุความมืดเมื่อจบ battle อีก 15% ไม่จำกัดโอ้ว้าว แล้วก็ใช้ 200% Secret Skill Gauge ผมเปลี่ยน Exchange Combo Damage 1.5% เลยว้าว แล้ว skill ผมก็เป็น Consuming Claw นะครับผมครับ Apply นะ State ได้ตัวเอง1 turn นะครับ โหอมตะเหรอ HP จะไม่ลดลงไปกว่า 1 ก็คือว่าถ้าเหลือแค่ 1 ก็คือมันจะไม่ลดลงเลยนะเพิ่ม Attack อีก 7% ทุกๆ Attack ยุ เพิ่ม Attack 7% ทุกๆการโจมตี ที่ถูกโจมตีนะครับว่าถ้าอีกฝ่ายโจมตีฮินาตาเนี่ย Attack ก็จะขึ้น 7% 7% Max 42% เชี่ย อันนี้มันแบบยิ่งโดนยิ่ง buff ตัวเองนี่ว่าเชี่ย แล้วก็ Empress Claw ครับผมก็คือ ลด damage จาก Secret Skill ของอีกฝั่งทั้งหมดนะครับผมนะ 90% เลยครับผมแล้วก็ลด Target Critical อีก 20% นะครับผมแล้วก็เพิ่ม Addition 25% นะ Secret Skill Max 120% โอ้ว้าว ก็คือเอาไว้ง่ายอ่ะเป็นตัวละครที่แบบว่าแท้งอ่ะแท้งจนตายอ่ะ <laughs> นะครับผมแล้วก็เป็น ธาตุมืดใช้ magic นะครับผม magic แล้วก็ชาร์จด้วยนะครับผมแล้วก็มี force เผ่าพันธุ์ก็เป็น of Fantasy ครับผม Heart of a Hero ครับผมแล้วก็ Stern of Speed แล้วก็ Shizu Will นะครับแน่นอน แล้วก็มีอาวุธประจำตัว ไม่ใช่กรงเล็บนะเป็นดาบแบบนี้ครับผมนะครับ ครับเมื่อฮินาตะใส่เนี่ยก็คือเพิ่ม Attack 10% นะครับผม ยอดเยี่ยม
あら、使っていいの？
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น นี่เลยนะครับผมเพิ่ม Defense อีก 10% นะฮะ
あら、使っていいの？
เตอร์เตอร์อีเนอะ นะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้โอเคผมเดี๋ยวเราจะมาดู ฉากเปิดตัวกับฉากปิดตัว นะครับ มาดูกันว่า จะเป็นยังไง
とんでもないことが起こる予感。
ครับ
面倒事はごめんだけど避けられないんだよな。
นะครับก็ได้จะเป็นคลิปสุดท้ายของ collab นี้แหละนะครับผมนะ ตอนที่ผมลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยน่าจะหมดอีเวนต์แล้วล่ะนะครับผมเพราะว่านี้วันสุดท้ายแล้ว <laughs> นะครับผมโอเคมาดูกันฉากเปิดตัวกับฉากปิดตัวเป็นอย่างไร ใช่ไหมโอเค
もちろん、
โมจิโร่
私も行くわ。
อีคัว
さあ、
มาดูกันมาดูกัน
行くわよ。
มาดู ฮะ มาดูกันมาดูว่าเป็นยังไง ดูฉากเปิดตัวของเจฮินาตะก่อนนะ อาเจเลยอาเฮียดีว่าพวกพี่แกโคตรแมนเลย
この力、確かに感じるわ。
แขนซ้ายฉันมันล่ำร้องอีกแล้วเหรอ
手早く済ませましょう。
ไปยังไงดูสิ เป็นไงมาดูกัน
とどめよ。
อ๋อเป็นดาบอ๋อเป็นดาบ
はあ。
ดาบยืดได้ มันคิ้วเลยเลย
少しは馴染んできたかしらね。
Assassin's Creed Hidden Blade นี่ว่า นี่คือ Hidden Blade ชึ่ง อย่างฮะโอเค
そして
เอา collab Assassin's Creed ด้วยเหรอเอาด้วยเหรอใช่ปะ
さまよい 続けること数十年。
Assassin's Creed ป่ะเนี่ย
とんでもないことが起 こる予感。
นี่ collab Assassin's Creed ใช่ไหม ใช่ปะ
面倒事はごめんだけど避けられ ないんだよな。
ใช่ป่ะ collab Assassin's Creed ใช่ปะ นะผมโอเคคงไม่ใช่แหละ นะเป็นโอ้โห Tales ซะขนาดนั้น นะโอเคก็จบกันไปแล้วผมกับฮินาตะซากุจิกับ collab Tales นั่นเองครับผม ฮินาตะอยู่ไหนครับผมอยู่ข้างบนเปล่าวะเจอแล้วฮินาตะ หลายเส้นไม่ค่อย
夜更かしは美容の大敵。
ถึงกันเท่าไหร่ โอเคเอามา
そろそろね。
เอาเปลี่ยนกันมาเปลี่ยนมืดเลย
不思議な服ね。
何か特別な事情でもあるのかしら。
โอเคผมโอเค
どうして大森林のど真ん中で
นะก็ประมาณนี้ครับผมนะครับสำหรับ
こんなに新鮮なお刺身が食べられるわけ？
collab โอ้พอแล้วนะครับก็จบไปแล้วครับผมกับ collab ฮินาตะกับเทลนั่นเองครับผมก็คงไม่สุ่ม support ดีมูรุหรอกนะครับผมนะก็คงจบเพียงนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับชีออนฮินาตะ นะครับผม3ตัวนี้ครับผม
どうせまた
โอเคผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยครับผมสำหรับ
変なこと考えてるんでしょ。
part นี้ลาไปครับผมสวัสดีครับ เฮ้ย